ทรัพย์ดี
ทำเลเด่นกับกรุงไทย NPA
กับกรุงไทย NPA ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการรีสอร์ทต้าเย็นอากาศนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยอมรถนนเย็นอากาศนะคะ ก็คือทุกท่านสามารถเดินทางยังไงได้คะพี่นัท
ก็ขับรถส่วนตัวมาได้นะครับอันนี้จะอยู่ในซอยอมรนะครับที่ใกล้เคียงเนี่ยมีทั้งเซ็นทรัลพระราม3โลตัสพระราม3นะครับดีอัพแล้วก็แมคโครสาทรนะครับตรงนี้และจุดที่คอนโดนี้อยู่จะใกล้กับทางด่วนนะครับสามารถเดินทางสะดวกตามคมนาคมนะครับผม
ค่ะ
ส่วนโรงพยาบาลที่ใกล้ๆตรงจุดคอนโดนี้ครับก็จะเป็นโรงพยาบาลเมดปาร์คนะครับตรงแผงคลองเตยนะครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งโครงการที่ตั้งอยู่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตึก เป็นตึก ABC เป็นโครงการโรสไลท์มีทั้งหมด 8 ชั้นนะคะ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นสวนหย่อม ซึ่งทำได้สวยงามมากเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ เป็นสวนหย่อมสไตล์บาหลีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณชั้น2ของโครงการรีสอร์ทต้าเย็นอากาศนะคะ ซึ่งห้องที่เราอยู่คือห้องเลขที่ 276/9 ซึ่งมีขนาดเท่าไหร่คะพี่นัท
39.9 ตารางเมตรนะครับโดยห้องนี้จะแบ่งสัดส่วนครับเป็น1ห้องนั่งเล่น1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็คือโซนครัวนะครับโซนครัวก็จะเป็นด้านหลังเราตามนี้นะครับ
ค่ะ ก็ built-in เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพอใช้งานเลยก็มีโต๊ะอาหารให้1โต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับส่วนห้องนอนนะครับจะอยู่ด้านในนะครับจะเป็นอย่างนั้นคือและห้องน้ำก็จะอยู่โซนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับซึ่งมีแอร์ให้2ตัวครับจะมีแอร์ที่อยู่ในโซนโต๊ะโซนห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะครับผม
ค่ะภายในห้องนอนก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้าแล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมเรามาอยู่ในส่วนกลางของคอนโดรีซอร์ต้านะครับอันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับจะเป็นสระว่ายน้ำแต่งจะตกแต่งด้วยสไตล์บาหลีนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำยาวเลยนะครับแล้วก็จะมีด้านล่างเป็นสวนหย่อมนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือส่วนกลางเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะครับมีซาวน่านะครับแล้วก็มีแบบห้องพักคอยให้คนมานั่งคอยได้นะครับจะเป็นส่วนด้านในนะครับเดี๋ยวไปชมกันรับชมกันได้นะครับผม
ค่ะตอนนี้เราอยู่บริเวณฟิตเนสนะคะ ซึ่งในตัวฟิตเนสก็จะมีห้องพักสำหรับลูกบ้านนะคะ มาใช้บริการได้นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นตัวฟิตเนสคือซึ่งมีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายค่อนข้างครบครันเลยค่ะ เข้าไปชมด้านในได้เลยค่ะ
สำหรับทรัพย์นี้นะครับถ้าเกิดลูกค้ามีความสนใจนะครับสอบถามราคาทรัพย์ได้ที่กรุงไทยสำนักงานเขตสุรวงศ์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 026370613 ถึง 14 นะครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะเรานี้สวัสดีค่ะ